สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinkpong Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวน้อง My Melody EP แรกค่ะสำหรับ My Melody อันนี้นะคะ พิงได้มาจากร้านที่อยู่ตรงสยามสแควร์นะสำหรับชิ้นแรกวันนี้นะคะ จะเป็นน้อง My Melody ที่นั่งอยู่บนชิงช้าค่ะทุกคน จะบอกว่าของจริงคือน่ารักและนุ่มมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะในคอลเลกชันเขาก็จะมีตัวการ์ตูนหลายๆตัวที่เป็นของซาริโอค่ะ แต่วันนี้นะคะเราได้เป็นน้อง My Melody มานะคะ เพราะว่าเราชอบน้อง My Melody มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ เขาก็จะมีตะขอมีอะไรเกี่ยวมาให้เราเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องหลุดเราก็สามารถทำได้เองง่ายๆเลยค่ะ น้องจะเป็นพวงกุญแจนะคะทุกคน เราสามารถนำน้องเนี่ยไปแขวนพวงกุญแจรถหรือพวงกุญแจอะไรก็ได้ค่ะ แต่สำหรับพิงค์วันนี้นะคะ พิงค์จะเอาน้องมาแขวนอยู่บนลิ้นชักที่พิงค์เพิ่งซื้อมาค่ะ จะบอกว่าน้องนุ่มฟูมากๆเลยค่ะ และตัวกระจิตริดแบบ so cute มากค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวของน้องเนี่ยน้องจะนั่งอยู่บนชิงช้า แล้วก็มีกาวแปะแน่นเลยค่ะ แล้วก็มือ แล้วก็ส่วนที่เป็นโบของน้องนะคะ หูของน้องเนี่ยก็จะแนบไปกับตัวชิงช้าไม่หลุดเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเอาไปแขวนแล้วจะน่ารักขนาดไหนนะคะ อันนี้เนาะก็จะเป็นของสะสมของเรานะคะ ใครที่อยากจะดูรีวิวของชิ้นไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ เดี๋ยวถ้ามีคนคอมเมนต์เยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกออกมาให้ค่ะสำหรับชิ้นที่2นะคะ อันนี้จะเป็นเซตตัวปั๊มค่ะ เขาก็จะมีมาให้เราทั้งหมด 8 ลายเนาะ แล้วก็จะมีสมุดมาให้เราด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าแต่ละลายจะน่ารักขนาดไหนนะคะ น้องเขานะคะจะทำจำลองเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะทุกคน เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็มีลิ้นชักเนาะ แต่ว่าอันนี้จะมาในรูปแบบของตัวปั๊มค่ะ เขาก็จะมีหมึกแล้วก็มีสมุดเล่มเล็กๆมาให้เราด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มค่ะ เขาจะมีมาให้เราทั้งหมด 8 ลายด้วยกัน ใน 8 ลายนี้นะคะ จะไม่มีลายไหนซ้ำกันเลยค่ะ ก็จะมีลายเลข 4 ลาย แล้วก็มีลายใหญ่ 4 ลายค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมีสวอตให้ดูด้วยนะคะ จะมีปั๊มให้ดูด้วยนะ ว่าน่ารักขนาดไหนนะคะ อันนี้เป็นลายที่เขาให้มานะคะ แต่ละลายไม่ซ้ำกันเลย จะบอกว่าแต่ละลายน่ารักมากทุกคน น่ารักมากๆเลยทุกคนดูดิ ถ้าดูแบบนี้อาจจะยังมองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวเราดูตอนสวอตเลยนะคะ นี่ลายทั้งหมดเนาะ มาค่ะ เรามาเริ่มสวอตกันเลย สำหรับอันแรกเนาะ เราก็จะใช้เป็นน้องเมโมของเขานะคะ เราอยากจะดูว่าถ้าปั๊มลงไปในเมโมหรือว่ากระดาษที่เขาให้มาเนี่ย หมึกจะซึมไหมนะคะ ก็มีซึมบ้างนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่เยอะเนาะ แล้วก็ลองแผ่นกระดาษด้านล่างก็ดีเนาะ พรมเราหรือว่าโต๊ะเราจะได้ไม่เสียหายไม่เลอะนะ สำหรับหมึกของเขาที่ให้มาจะเป็นสีชมพูค่ะ แต่จะเป็นชมพูออกสีนีออนนะคะ ก็สวยดีค่ะ จะไม่ใช่ชมพู โทนฟรุ้งฟริ้งนะคะ จะเป็นชมพูออกแสงนีออน ทุกคนมันน่ารักมากๆเลย ตอนที่เราปั๊มเราเห็นแบบ หูลายแต่ละลายคือแบบสุดยอดอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวทุกคนดูแต่ละลายไปนะ อันนี้เราก็จะปั๊มให้ดูทุกลายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลายใหญ่บ้าง สำหรับน้องที่เป็นลายใหญ่อะค่ะทุกคน ตัวปั๊มเนี่ยเขาจะไม่ได้พอดีกับหมึกที่เขาให้มา เราก็จะต้องแบบขยับขยับเอานิดนึงเนาะ ใครที่ชอบแบบเข้มๆนะคะ ก็สามารถปั๊มเยอะๆหน่อยเนาะ แนะนำนะคะให้มีกระดาษทิชชู่อยู่ด้วยนะคะ พอปั๊มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้เอาน้องเช็ดกับกระดาษทิชชู่เลย จะได้ไม่เปื้อนโต๊ะแล้วก็ไม่เปื้อน ด้านในของน้องด้วยนะคะ ใช้เสร็จก็เช็ดได้เลย ทุกคนมันน่ารักมาก เราชอบลายที่เป็นลายใหญ่ๆอะทุกคน ชอบแบบทุกลายเลย แต่ถ้าชอบที่สุดก็คือเป็นลายที่ เป็นลายใหญ่ๆอะทุกคนมันน่ารักมาก เราปั๊มไปเราแบบเรากรีดไปอะทุกคน ชอบอะตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ซื้อมานะคะ ราคาน้องก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ใครที่อยากจะลองตามๆนะคะ ร้านจะอยู่ตรงที่สยามสแควร์นะคะ ทุกคนอยู่ตรงข้ามสตาร์บัคเนาะ สามารถไปตามได้หรือว่าจะดูออนไลน์ก็ได้ค่ะ ชื่อว่าร้านเกฟนะคะ นี่อันนี้นะคะก็จะเป็นลายของน้องที่เราปั๊มออกมาทุกคน น้องที่เป็นตัวเล็กๆเนี่ยจะเป็น ที่ปั๊มอันเล็กๆนะคะ ส่วนที่เป็นลายใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นอัน ปั๊มอันใหญ่นะคะ ดูสิทุกคน น้องน่ารักมากและที่สำคัญคือเส้นคมชัดมากค่ะ ใครที่แบบอยากได้เป็นสีอย่างอื่นเนาะก็สามารถซื้อตัวหมึกแล้วก็มาปั๊มเองได้นะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบหมึกสีนี้สามารถซื้อหมึกแยกเองได้เลย ทุกคนเราประทับใจน้องมากเลยค่ะ เหมาะแก่แบบ เวลาเราตรวจการบ้านเนาะหรือว่าเวลาที่เราจะทำงานไดอารี่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเอามาปั๊มตกแต่งได้น่ารักมาก หรือว่าจะเอาไว้ประดับโต๊ะแบบเราก็ได้ค่ะ ส่วนตัวเรานะคะ เราจะซื้อน้องมาแล้วก็เอามาประดับไว้แบบนี้ ทุกคนดูสิเข้ากันมากเลย วางได้พอดีเป๊ะเลยค่ะ ถูกใจมาก สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ